การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ปากช่อง จัดแถลงข่าวถึงรายละเอียดการจัดงาน พร้อมทั้งขอเชิญชวนนักท่องเที่ยว ผู้ที่ชอบการแต่งกายแบบคาวบอยตะวันตก เดินทางร่วมงาน Pakchong Cowboy Festival สองพันสิบเอ็ด ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ ณ ทองสมบูรณ์คลับ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ งานนี้นอกจากจะจัดขึ้นเพื่อเติมเต็มความสุขด้วยเสียงเพลง ดนตรีสไตล์คันทรี และการแสดง Cowboy Night and Sound แล้ว ยังเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยผ่อนคลายความทุกข์จากมหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นอีกด้วยค่ะ นักท่องเที่ยวที่สนใจเข้าร่วมงาน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครราชสีมา โทร ศูนย์ สี่สี่สองหนึ่ง สามศูนย์สามศูนย์ หรือ หนึ่งหกเจ็ดสอง เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยค่ะ